ปึ๊บมันเป็นรูปใหม่อ่าตอนนี้นะครับวันนี้ครูยอดจะมาสอนนะครับการโหลดโปรแกรม oCam เพื่อไปใช้ในการบันทึกVDO หน้าจอนะครับเมื่อเข้า Google เสร็จแล้วเด็กๆพิมพ์คำว่า O C A M oCam แล้วคลิกอันแรกนะครับคลิกอันแรก มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าจากนั้นให้เราคลิกเว็บแรกเลยก็คืออะไรครับ oCam โปรแกรมบันทึกVDO หน้าจอใช้ฟรีเอาแจกเพื่อนเลยครับอ่าตรงนี้ ให้เราทำไมเลยลูก คลิกเข้าไป จากนั้นให้เรา ไปเลื่อนลงมานี่ไอคอนของโปรแกรมจะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เราเลือกที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับคลิกตรงคำว่าดาวน์โหลด จากนั้นนะครับคลิกไปก่อนดาวน์โหลด อ่าลองแป๊บหนึ่ง หมุนติ้วหมุนติ้ว หมุนติ้วอ้าวมาแล้วนะครับ ฟังฟังฟังอ่ามาตรงนี้ครับ ตรงคำว่าดาวน์โหลดจากโปรแกรมเนี่ยใช้ oCam สำหรับระบบปฏิบัติการ Windows ตรงนี้ครับเราก็กดอะไรอีกรอบนึง ดาวน์โหลดอ่ากดดาวน์โหลดไป อ่าเน็ตมันค่อนข้างช้าอ่า เลื่อนเลื่อนเมาส์ลงมาครับมันจะมี exe ตรงนี้ครับ oCam นะครับ exe oCam อ่าเราก็กดอะไรได้เลย ดาวน์โหลดไปพอดาวน์โหลดไปปุ๊บสังเกตว่ามันจะมาตรงนี้ครับ ข้างล่างเห็นไหมครับ oCam เนี่ยดาวน์โหลด oCam เราก็ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยดาวน์โหลดเสร็จตรงนี้มันจะเป็นไฟล์ exe เราสามารถ คลิกเพื่อ set up โปรแกรมได้เลยคลิกเข้าไป อ่ามันก็จะ set up โปรแกรมให้นะครับ นี่ตรงนี้เธอก็เลือกภาษาได้ว่าจะเลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับก็กดโอเคไป กดยอมรับแล้วก็ next next อย่างเดียวเนี่ยฉันยอมรับแล้วก็ทำต่อ next ไปอย่างเดียวเนี่ยกดตรงนี้หนึ่งกดตรงนี้สองกดตรงนี้ทำต่อนะครับพอทำต่อเสร็จปุ๊บ มันก็จะอะไรได้เลย เสร็จโปรแกรมได้เลยนะครับครูย่อมาครูไม่เซตนะเพราะว่าครูบันทึกเสร็จแล้วไอคอนของโปรแกรม เดี๋ยวนะ ไอคอนของโปรแกรมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย
โอเค
อ่าไอคอนของโปรแกรมจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็เปิดมาแล้วใช้ได้เลยนะครับโอเคนะ อ่าทีนี้ อ่าลักษณะของโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตอนนี้มันบันทึกอยู่ถ้าครูต้องการจะหยุดการบันทึกครูก็กด Shift เอฟ สอง